สวัสดีครับ มาพบกับน้าจุ๋ยเช่นเคยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัว มันดิจิตอลมัลติมิเตอร์นะครับซื้อมาจาก shopee 62 บาทนะครับ ก็ถูกดีนะครับเห็นถูกดีก็เลยมาซื้อมาว่าแต่จริงๆอะผมมี อยู่แล้วนะครับ ตัวนี้มันตัวเล็กเลยเล็กบางเบา พอเล็กแต่ มันซื้อมาแพงเลยนะเป็นพันเลย พันกลางๆวัดดีนะครับแต่คราวนี้ปัญหาคือพอเล็กบางเบาปุ๊บมันก็ใช้ถ่านกระดุมอ่ะบางทีถ่านมันหมด ถ่านมันก็หมดบ้างเดี๋ยวก็หมดแล้วเริ่มขั้วถ่านก็เริ่มไม่ดีแล้วเปลี่ยนไปพักนึงก็เริ่มมีปัญหาต้องขยับอยู่เรื่อยนะครับเปิดติดบ้างไม่ติดบ้างบางทีเวลาวัดจะซ่อมอะไรเนี่ยโอ้ลำบาก ก็เลยซื้อมาถูกๆมาติดไว้เพิ่มนะครับ ตัวนี้ก็ คร่าวๆนะครับมันก็วัดพวกโวลต์กระแสตรงกระแสสลับได้นะครับวัดโอห์มวัดความต้านทานอะไรพวกนี้นะครับแล้วมันก็จะบอกว่ามันมีตัวแบบ low battery indication อะไรพวกนี้นะครับก็คือจะบอกว่าเวลาแบตอ่อนแล้ว แล้วก็จะมีพวก overload protection กันเวลาที่เราจะใช้ เกินนะครับไฟเกิน แล้วอย่างก็ข้อดีก็คือมันใส่ถ่านมาให้เรียบร้อยนะครับบางรุ่นเนี่ยซื้อมาไม่มีถ่านมาให้ก็มีนะครับ แล้วก็แต่ถ่านในตรงนี้ในกล่องไม่ได้เขียนนะครับแต่ที่ผมอ่านสเปคตอนผมสั่งผมบอกว่า9โวลต์นะครับ9โวลต์ก็พวก ถ่าน9โวลต์มีขายตามพวกเซเว่นก็มีนะครับ ก็จะให้มีสายให้2อันนะครับมันจะต่างกันนะครับพวกนี้มันจะมีสายให้แต่มันต้องเสียบเองไม่เหมือนอย่างนี้นะครับอย่างเงี้ยสายมันให้มาเลย นะครับสายมันให้มาเลยอ่ะ ให้เปรียบเทียบให้ดูคร่าวๆนะครับแต่จะไป ราคามันต่างกันเยอะนะครับแต่เอามาเทียบให้ดูคร่าวๆเท่านั้นเองครับ สายก็จะมีจริงๆมันมีกล่องด้วยนะครับแต่ผมถอดออกไปมันเกะกะ นะครับสายง่ายๆนะครับสายดำก็คือขั้วลบเสียบที่คอมนะครับ สายแดงนะครับเสียบ ตรงกลางนะครับสำหรับการวัดโวลต์วัดโวลต์นะครับวัดความต้านทาน พวกวัดแอมป์อะไรนี่ผมก็ไม่ทำให้ดูนะครับเพราะมันหลายคนก็ครับไม่ใช่ช่างจริงหรืออะไรเงี้ย ไม่ได้ไปซ่อมอะไรไม่ได้เนี่ยไม่น่าจะใช้นะครับถ้าทำอาจจะทำละเอียดให้ตั้งหากอันนี้ก็รีวิวคร่าวๆนะครับก็การใช้ปกติทั่วไปเนี่ยเราก็จะวัดพวก แรงดันไฟฟ้านะครับโวลต์หรือแทนด้วยตัว V นะครับก็จะมี2ย่านคือกระแสตรงกระแสสลับถ้าเป็นแบบบางรุ่นเนี่ย มันจะมีไหมมันจะมีกระแสมันจะบอกแค่อันนี้ครับ V แล้วก็เครื่องหมายเหมือน รูปคลื่นนะครับเหมือนตัวหนอนเนี่ย มันจะเป็นกระแสสลับนะครับกระแสสลับก็ไฟอะไรพวกไฟบ้านเรานะครับกระแสตรงก็ พวกรีโมทพวกแบตเตอรี่นะครับเห็นไหมมันไม่ค่อยดีเนี่ยต้องเคาะหน่อยนี่ติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับ พอเริ่มไม่ค่อยดีแล้ว แล้วก็มีพวกความต้านทานพวกวัด ไดโอดอะไรพวกนี้นะครับ ตัวแต่ส่วนใหญ่ที่ใช้ทั่วไปนะครับชาวบ้านทั่วไปผมก็รีวิวคร่าวก็เอาแค่ดูวัดโวลต์แล้วกันนะครับ พวกนี้มันจะง่ายหน่อยเพราะว่าถ้าเราอยากจะวัดเราก็เลื่อนมาเลย ตัวนี้กระแสสลับนะวัดไฟบ้านตัวนี้วัดกระแส พวกถ่านพวกแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์อะไรอย่างนี้นะครับ เรามาแต่ตัวนี้นะครับแต่ตัวเนี้ย อาจจะใช้ยากกว่านิดนึงเพราะว่า มันจะต้องเลือกให้ถูกนะครับอย่างถ่านไฟฉายเงี้ยถ่านไฟฉายอยู่ที่ 1.5 โวลต์ นะครับเราก็เลือกมา เอาสัก20ก็ได้นะครับ เลือกต่ำกว่าจะวัดไม่ได้นะครับแต่วัดเลือกเกินมาก็ไม่เป็นไรนะครับมันก็จะวัดได้แต่มันความละเอียดก็จะน้อยลง ลองดูนะครับแป๊บหนึ่ง ถ่านไฟฉายใช่ไหมครับ ขั้วนี้เป็นลบขั้วนี้เป็นบวกนะครับลบสีดำใส่เข้าไป บวกใส่เข้าไปปุ๊บนะครับเราก็จะได้วัดได้ประมาณ 1.5 กว่าๆนี่ครับก็ตามมันครับสเปคมัน 1.5 อย่างเงี้ยก็ใช้ได้อยู่ แต่ถ้าเราวัดเป็นไงถ้าเราเลือก200ผมเลือกให้ดูนะครับ200มันขึ้นไหมนะครับมันก็ขึ้นอยู่นะครับแต่ความละเอียดมันก็น้อยลงเพราะทศนิยมมันเหลือแค่หลักเดียว บางทีเนี่ยมันก็คือมันปัดขึ้นไปนะครับมันจะดูยากนิดนึงแล้วเราเลือกต่ำกว่าตรงนี้ นะครับ2ตัวนี้มันจะเป็นเลขเป็นหน่วยนะครับอย่างนี้ก็จะละเอียดเลยก็คือแต่ถ้าคนอ่านไม่เข้าใจจะงงครับผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำก็อยากเป็น 1,580 จริงๆมันเป็นหน่วยมันเป็นมิลลิใช่ไหมครับมันก็หารเอาหารพันก็เหลือ 1.5 1.58 นั้นก็เลือกประมาณนี้นะครับถ้าหลายฐานไฟฉายก็ดีนะเวลาที่เกิด รีโมททีวีรีโมทแอร์ เมาส์ wireless อย่างเงี้ยครับถ่านบางทีมันกดไม่ติดเราอาจจะไม่รู้ว่าเป็นที่ถ่านหรือเป็นที่ตัวมันเสียบางคนเปลี่ยนถ่านอย่างเดียวเปลี่ยนแล้วมันใช้ไม่ติดใช้ไม่ได้นะว่าบางทีมันเสียก็กลายว่าต้องไปเสียตังค์ซื้อถ่านใหม่นะที่ถ่านเก่าก็ยังดีอยู่นะครับก็ลองไปวัดดูเหมือนกันมอไซค์อย่างเงี้ยครับสตาร์ทไม่ติด บางครั้งเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาที่แบตก็ได้นะครับแบตหมดแบตอะไรอย่างเงี้ย แต่บางทีถ้าไม่รู้นะครับบางทีร้านไปเปลี่ยนแบตเลยเสียไป 400-500 แต่ว่าไม่ใช่แบตก็มีนะครับถ้าเรามีอย่างเงี้ยเราก็จะวัดได้อยู่ ว่ามันแบตมันเป็นยังไงครับถ่านมันมีไฟเท่าไหร่แต่มอเตอร์ไซค์เดี๋ยววัดละเอียดให้อีกทีนึงครับมันมีวิธีการวัดจะยากกว่านี้หนึ่งเพราะว่าเวลาที่มันสตาร์ทติดเนี่ยระบบชาร์จอะไรอีกนะครับอันนี้ไม่พูดถึงกันครับมันจะยากไป แต่ถ้าอยากได้ละเอียดก็ไปดูกันอีกทีนะครับคราวนี้ลองวัดกระแสสลับบ้างครับคนทั่วไปก็บ้านก็มีแค่นี้นะครับกระแสสลับก็ต้องมาที่ตัว V นะครับเลือกมาที่750เลยนะครับเพราะว่าไฟบ้านเราประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ220บวกลบนะครับแล้วก็วัดดู จิ้มเข้าไปแต่ไฟบ้านก็ต้องระวัดระวังนิดนึงนะครับเพราะว่า ดูดก็อันตรายอยู่นะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นฉนวนอยู่แล้วนะครับแต่ก็ต้องระวังนะครับ อาจจะเกิดอันตรายได้นะครับ ถ้าไม่ชำนาญนะครับก็ลองวัดดูนะครับอย่างอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ย วัดดูได้เฮ้ยไฟมันมาหรือเปล่าเฮ้ยทำไมมันเปิดไม่ติดอย่างเงี้ยนะครับ นะครับ ครับพอดีมันเข้าไปไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะครับ แป๊บนึง นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็วัดได้นะครับ ลองดูด้วยนะครับ ก็ข้อดีอย่างถ้าใครมีเนี่ยผมก็แนะนำนะอย่างการไฟฟ้าบางทีช่วงหน้าฝนนะครับ จะเจอปัญหาบ่อยบางทีไฟตกไฟเกิน เราก็สามารถวัดได้นะครับเฮ้ยมันแปลกๆอาจจะต้องปิดคัทเอาท์หรือปิดอุปกรณ์ไฟฟ้าก่อนแล้ววัดดูว่ามันมีปัญหาไฟตกไฟเกินไหม ถ้าไม่มีไฟตกหรือไฟเกินเราก็ไม่ควรใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าครับโทรไปแจ้งการไฟฟ้าได้ บางทีอาจจะไม่เป็นที่การไฟฟ้าได้เป็นที่บ้านเราก็มีนะผมก็เคยเจอขั้วที่มิเตอร์มันหลวม เนี่ยไฟมันก็มาไม่มาเป็นไฟตกนะครับมันไม่ได้ช็อตไม่ได้อะไรนะ ไฟมันเหมือนไฟตกๆหน่อยมันมาไม่ผมก็โทรแจ้งการไฟฟ้าเขาก็มา เช็คให้แล้วก็มาไขน็อตให้นะครับเพราะเราก็ไม่มีอุปกรณ์นะเราก็กลัวไฟช็อต นะครับก็อย่างนี้ครับไฟ 220 นะครับก็เลือกมาประมาณนี้นะครับมาที่ประมาณ700 750ส่วนใหญ่วัดพวกโอห์มวัดอะไรนี่เดี๋ยวก็คงไปการใช้งานละเอียดอีกทีนะครับอันนี้ก็แค่รีวิวคร่าวๆนะ วัดแค่นี้นะครับคุณก็ เอามาเช็คคร่าวๆเป็น basic ก่อนนะครับก็การทำงานก็โอเคนะไม่มีปัญหาอะไรส่วนรายละเอียดเยอะๆเนี่ยผมก็ไม่บางอย่างก็ไม่มีครับอย่างวัดโอห์มเนี่ยผมก็ไม่มีตัวต้านทานมาวัดนะครับเพราะเดี๋ยวนี้ไม่ได้ ของอิเล็กทรอนิกส์ไม่ได้ซ่อมไม่ได้อะไรเท่าไหร่แล้วไม่ค่อยมีของนะครับก็เอาให้ดูคร่าวๆนะครับสำหรับ ใครที่ พอทำความรู้ทางช่างเล็กๆน้อยๆนะครับก็น่าซื้อเก็บไว้นะครับเอาไว้ใช้งานตรวจซ่อมอะไรเล็กๆน้อยๆได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้าจุ๋ย Photo ใน YouTube Channel ในแฟนเพจน้าจุ๋ย Photo ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาแค่นี้สวัสดีครับผม